พี่ๆเพื่อนๆคิดว่าพระเนื้อผงที่ผ่านการแช่น้ำมาหลายๆเดือน ผิวควรจะเป็นแบบไหนครับ พระเนื้อผงชุดแช่น้ำมนต์เรียกได้ว่าเป็นพระเครื่องในยุคแรกๆ ที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้สร้างไว้ ข้อมูลว่าไว้ว่าหลวงปู่โต๊ะท่านสร้างพระพิมพ์ชุดนี้ขึ้นในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2460 จุดเด่นคือนอกจากจะเป็นพระผงผสมมวลสารเก่าอย่างเช่น มวลสารพระสมเด็จวัดระฆัง วัดพลับ และมวลสารที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้รวบรวมไว้มานาน สมัยท่านออกธุดงค์ยังผ่านการแช่น้ำมนต์หลายเดือน ซึ่งจนถึงวันนี้พระชุดนี้ผ่านอายุมาแล้วประมาณ 100 ปีนะครับ ก่อนจะไปกันต่อสำหรับบางคนแล้ว เป็นไปได้ว่าพระองค์นี้อาจจะไม่เหมือนกับที่คุ้นตากันมากนักในหลายๆ จุด แต่อย่างที่ 4 มีนาว่ามาตลอดครับ เราจะมาเช็คพระองค์นี้จากธรรมชาติ จากความเป็นพระผงผสมมวลสารเก่า ผ่านการแช่น้ำมนต์และมีธรรมชาติตามอายุเกิน100 ปีไปด้วยกันครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ 4 มีนาครับ เมื่อพูดถึงพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะหลายคนคงจะนึกถึงพระปิดตาหลายรุ่นหลายพิมพ์เลยครับ แต่จริงๆแล้วพระเครื่องที่น่าสนใจและประสบการณ์ถูกเล่าขานมากมายของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งชุด ก็คือพระผงชุดแช่น้ำมนต์ 13 พิมพ์ครับ ตามประวัติว่าไว้ว่าเป็นพระเครื่องที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้รวบรวมมวลสารทั้งผงพุทธคุณของท่าน พระแตกหักจากวัดพลับ ผงจากพระสมเด็จวัดระฆัง และมีบางข้อมูลว่าไว้ว่าหลวงปู่โต๊ะท่านได้สร้างพระพิมพ์ชุดนี้มาเรื่อยๆตั้งแต่อายุ 30 กว่าๆหรือในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2463 ถึง 68 โดยประมาณนะครับ และไม่มีบันทึกชัดเจนเรื่องจำนวนการสร้าง เมื่อเป็นการสร้างมาเรื่อยๆ นั่นก็หมายความว่าเป็นไปได้นะครับ ที่พระชุดนี้บางองค์อาจจะแตกต่างกันไปได้ตามช่วงเวลาของการสร้างนั่นเองครับ พระราชสังวราพิมลหรือหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนวัดประดู่ฉิมพี ตามประวัติแล้วท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2430 ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพีเมื่ออายุ 26 ปี คือในช่วงปีพ.ศ. 2456 ครับ และต่อมาท่านได้ละสังขารในปีพ.ศ. 2524 สิริอายุรวม 93 ปี ประวัติของหลวงปู่โต๊ะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย และน่าศึกษา มากๆครับสำหรับพระในคลิปนี้จะเรียกกันว่าพระสมเด็จพิมพ์ก้างปลาเป็นหนึ่งใน 13 พระพิมพ์แช่น้ำมนต์ถึงจะไม่มีบันทึกการสร้างที่ชัดเจนและแน่นอนแต่จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีสิ่งที่เราจะใช้พิจารณาพระชุดนี้ได้ก็คือ 1. เป็นพระผงผสมมวลสารเก่า 2. ผ่านการแช่น้ำมนต์และ 3. การเปลี่ยนสภาพของพระเนื้อผงอายุ100 กว่าปีครับ 3 จุดนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเห็นได้ เรามาเช็คพุทธศิลป์กันนะครับ องค์พระจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงสูง มีรูปองค์พระประทับอยู่ตรงกลาง ยอดเกศยาว เศียรกลมนูน ใบหูทั้งสองข้าง โค้งยาวเด่นเป็นจันเสี้ยว บางคนจะเรียกว่าหูบายสีครับ ลำคอยาว ลำตัวบาง แขนโค้ง ลักษณะจะคล้ายๆกับพระสมเด็จหลายๆจุดเลยนะครับ เศียรและช่วงขาจะเหมือนพิมพ์วัดเกตชัยโย ช่วงลำตัวและแขนจะเหมือนเป็นพิมพ์เส้นด้าย ประทับอยู่บนฐาน3ชั้นล้อมรอบด้วยซุ้มระฆังคว่ำครับ ส่วนด้านหลังจะเรียบ มีรอยครูดเป็นทางทั้งแนวตั้งและแนวนอน ข้อมูลว่าไว้ว่าหลวงปู่โต๊ะท่านได้รวบรวมมวลสารและกดพิมพ์พระเอง และเมื่อดูจากช่วงปีที่สร้าง การสร้างเราจึงต้องพิจารณาว่าเป็นการสร้างยุคเก่า และน่าจะเป็นการกดพิมพ์พระด้วยมือครับ จุดต่อมาเราจะมาเช็คเรื่องเนื้อพระกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระเนื้อผง ผสมมวลสารแล้วกดพิมพ์ หลังจากองค์พระเซ็ตตัวแล้วถูกนำไปแช่น้ำมนต์ เนื้อพระโดยรวมมีผิวคลุม ดูฟูๆเบาๆทั่วทั้งองค์ สันและขอบองค์พระดูมนโดยรอบ ซึ่งความกร่อนยุ่ยหรือหลุดล่อนเป็นธรรมชาติที่ไม่แปลกสำหรับพระที่ผ่านการแช่น้ำมาครับ ส่วนตัวแล้วสีมีนามองว่าเนื้อพระมีความคล้ายกับพระสมเด็จมากๆทีเดียวนะครับ พื้นฐานพระเก่าเราจะหาความแห้งนวลกันเหมือนเคย มองไกลดูแห้งนวลตา ส่องใกล้เห็นความฉ่ำจากธรรมชาติใหม่ที่เกิดขึ้น แห้งจากการตกผลึกจากการออกซิเดชัน นวลจากผิวที่มีการสะสมตัว การเปลี่ยนสภาพตามธรรมชาติตามอายุ เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นจากการออกซิเดชันขององค์พระกับอากาศ ยิ่งเป็นพระที่ผ่านการแช่น้ำหรือแช่น้ำมนต์ ความชื้นในองค์พระจะยิ่งมาก ซึ่งจะส่งผลให้การเปลี่ยนสภาพจากการออกซิเดชันยิ่งเหมือนถูกเร่งให้มากขึ้นตามไปด้วยครับ ตามที่4มีนาเกริ่นเรื่องไว้นะครับ 3 จุดที่เราจะใช้เช็คพระองค์นี้กันจุดแรกก็คือมวลสารครับ ก่อนอื่นข้อมูลหลายๆข้อมูลตรงกันทั้งหมดว่าพระหลวงปู่โต๊ะชุดนี้มีมวลสารอันเป็นมงคล มวลสารที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้รวบรวมไว้ รวมถึงผงของหลวงปู่โต๊ะ เนื้อแตกหักจากพระวัดพลับ ผงเก่าจากเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังที่แตกหัก รวมถึงผงจากสหธรรมิกของหลวงปู่โต๊ะมาผสมรวม ไม่ว่าจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็ตามนะครับ ดังนั้นเราจะมาดูกันว่าเราพบมวลสารอะไรบ้างในพระองค์นี้ครับ ผงดำจะพบได้แทบทุกจุดกระจายตัวอยู่ทั่วๆองค์พระเลยครับ ซึ่งบางข้อมูลระบุไว้ว่าพระรุ่นนี้มีการสร้างเป็นพระเนื้อผงใบลานด้วย แต่ว่าจำนวนไม่มากครับ ก้อนมวลสารมีทั้งใสและขุ่น เป็นแร่ในกลุ่มซิลิก้าหรือว่าแร่ทรายแก้วครับ ก้อนแร่หรือมวลสารสีดำ เส้นผมดูมีการผสานกับเนื้อ ไม่ได้จะบอกว่าเป็นเกศาของหลวงปู่นะครับ อาจจะติดมาทีหลังก็เป็นไปได้ มวลสารสีส้มอมแดงหรือน้ำตาล มีทั้งสีเข้มและอ่อน แห้งและดูกร่อนๆครับ มวลสารสีเหลืองลักษณะเหี่ยวๆ ดูคล้ายๆชิ้นว่าน พบคราบสีเขียวๆอยู่บนเนื้อพระด้วยครับ มีพบก้อนมวลสารที่เป็นลักษณะของผงพุทธคุณ แต่ว่าแยกตัวกับเนื้อพระนะครับ ส่วนมากผิวจะคลุมเกือบทั้งหมด ตอนถ่ายรูปแสงดีๆ จะพอเห็นได้ครับ ยังมีมวลสารสีแปลกตาที่ไม่ค่อยพบในพระเนื้อผงเก่าส่วนมาก อาจจะเป็นมวลสารหรือเป็นสิ่งที่ติดมาในภายหลังก็เป็นไปได้นะครับ เท่าที่เห็นก็จะมีเกล็ดสีแดงๆจางๆ คราบสีเขียวและสีน้ำเงินเท่าที่พิจารณา 4 มีนาดูว่าเป็นมวลสารที่อยู่ในเนื้อ และเห็นว่ามีการคลุมผิวอยู่พอสมควรครับ เวลาที่เพื่อนๆพิจารณามวลสาร ดูมวลสารลอยจมหรือมีผิวคลุม ดูความเหี่ยวช้ำ และดูผิวรอบๆ ไม่ดูแค่ว่ามีอะไร ไม่นับสีไม่นับเม็ดนะครับ แต่ดูการอยู่ร่วมกัน100 กว่าปีของเนื้อพระและมวลสารเป็นสำคัญเท่านั้นครับ ข้อที่ 2 เราจะมาเช็คธรรมชาติของผิวที่ผ่านการแช่น้ำมนต์มากันครับ ย้อนกลับมาเรื่องของการออกซิเดชันนะครับ ออกซิเดชันคือการทำงานขององค์พระกับความชื้นในอากาศ เมื่อเป็นพระที่ผ่านการแช่น้ำมนต์มา ถ้าตามข้อมูลคือเป็นไตรมาสก็คือ 3 เดือน แน่นอนครับว่าความชื้นที่ถูกสะสมในองค์พระจะสูงกว่าพระในสภาพปกติ ดังนั้นเราจะมาดูผิวที่เกิดการเปลี่ยนสภาพจากการแช่น้ำมนต์มากันครับ พื้นฐานของน้ำมนต์เราคงต้องอนุมานว่าเป็นน้ำใส อาจจะมีการลอยดอกไม้ คราบเทียน ผงธูปรวมไปถึงฝุ่นผงทั่วไปที่ปนมาได้คำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยไปรดน้ำมนต์น้ำมนต์ที่หลวงพ่อหรือหลวงปู่ใช้รดลูกศิษย์ลูกหาลักษณะยังไงครับ และคราบน้ำมนต์บนองค์พระควรจะเป็นสีอะไร เอาเป็นว่าถ้าเป็นคราบสีเข้ม ก็อาจจะมองว่าเป็นตุ่มน้ำมนต์เก่า คงต้องเก็บไว้นานจริงๆนะครับ จึงทำให้เกิดคราบสีเข้มหรือคราบสีตุ่มได้ ยังไงก็ตามถ้าผิวขององค์พระมีลักษณะของการแช่น้ำมาอย่างน้อย 3 เดือน ก็ไปกันต่อได้ครับ และสิ่งที่สำคัญมากกว่าเรื่องของสีก็คือเรื่องของสภาพครับ องค์พระอาจจะถูกแช่น้ำมนต์มาประมาณ 3 เดือนก็จริง แต่อย่าลืมนะครับว่าธรรมชาติยังทำงานกับเนื้อพระและน้ำมนต์ในองค์พระมาตลอดต่อเนื่อง จะมีแค่คราบไม่ได้ ต้องมีอายุด้วยคือ100 กว่าปีครับ ซึ่งแน่นอนว่าองค์พระยังไงก็ต้องมีความชื้นสะสมสูงจากการแช่น้ำมนต์มา หลังจากนั้นเมื่อองค์พระอยู่ในสภาพปกติ ผ่านร้อนเย็น เมื่ออากาศภายในองค์พระเย็นกว่าอากาศรอบๆ ความชื้นในองค์พระก็จะต้องระเหยหรือผุดขึ้นมาอยู่บนผิว พร้อมกับการนำพามวลหรือสสารในองค์พระขึ้นมาอยู่ด้านนอกด้วย เมื่อความชื้นแห้งก็จะตกผลึกทิ้งคราบและสะสมตัวเป็นชั้นผิวครับ แบบที่หลายๆคนเรียกว่าแคลไซต์นั่นเอง ซึ่งสำหรับ4มีนาก็คือการเปลี่ยนสภาพจากการออกซิเดชันครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรสำคัญในการพิจารณาพระหลวงปู่โต๊ะชุดแช่น้ำมนต์ก็คือ องค์พระมีความชื้นสะสมไว้สูง จึงมีความซับซ้อนจากการออกซิไดซ์หรือเกิดแคลไซต์มากกว่า มีชั้นผิวตกผลึก และสะสมตัวสูงกว่าพระที่ไม่ผ่านการแช่น้ำมนต์ครับ และข้อสุดท้ายเราจะมาเช็คเรื่องอายุ100 ปีกันครับ เมื่อว่ากันที่พระอายุ100 กว่าปีก็คือการเปลี่ยนสภาพและการสะสมตัว100 กว่าปีบนองค์พระจุดนี้แหละครับที่สำคัญที่สุดถูกไหมครับเพื่อนๆพื้นฐานจาก2ข้อแรกก็คือพระมีมวลสารเก่าผสมและผ่านการแช่น้ำมนต์ทั้งหมดที่ว่ามาต้องผ่านอายุมาแล้วประมาณ100 กว่าปีนะครับปัจจัยที่แน่นอนและตายตัวก็คือองค์พระมีความชื้นสะสมอยู่แน่นอนหลังจากผ่านการแช่น้ำมนต์แล้วนำออกมาที่สภาพอากาศปกติออกซิเดชันก็เริ่มทำงานและยังทำงานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับดังนั้นการพิจารณาการผ่านอายุหรือความร้อยปีก็คือเราจะพิจารณาการเกิดชั้นผิวชั้นผิวจากตัวเนื้อพระและชั้นผิวที่เกิดขึ้นรอบๆมวลสารยิ่งคราบต่างๆที่มีก็ยังมีการเปลี่ยนสภาพต่อเนื่องจากความชื้นที่มีทั้งการสะสมและระเหยสลับกันมาแบบนี้เรื่อยๆครับ พระร้อยปีนะครับขนาดไม่แช่น้ำมนต์ยังต้องเกิดการเปลี่ยนสภาพตามอายุเลยครับยิ่งเป็นพระผ่านการแช่น้ำมาจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่มีชั้นผิวเนื้อพระจะดูเรียบตึงไปทั้งหมดก็อาจจะแปลกไปสักนิดนึงครับหลังจากที่เราเห็นว่ามีชั้นผิวแล้วมีการออกซิเดชันเกิดขึ้นตามอายุแล้วซึ่งสำหรับพระเนื้อผงที่เราเรียกติดปากกันว่าแคลไซต์นั่นแหละครับถ้าเห็นว่ามีเราก็ต้องมาแยกกันต่อว่าเป็นคราบสะสมหรือว่าเป็นคราบปุ๊บปั๊บสำเร็จรูปครับสำหรับพระเก่าเก่าทั้งอายุเก่าทั้งส่วนผสมเก่าทั้งการสร้างถ้าไม่มีผิวก็จะพิจารณาการผ่านอายุได้ยากครับและถ้ามีผิวหรือมีคราบอะไรก็ตามแล้วการจะแยกว่าเป็นผิวจริงหรือผิวแต่งเราจะเช็คกันที่ความหลากหลายที่เกิดขึ้นครับความหลากหลายสำคัญยังไง ก็เพราะว่าถ้าเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นทีละเล็ก ทีละน้อย ทีละจุดสะสมตัวต่อเนื่องมา100 ปี ก็ต้องมีแคลไซต์ทั้ง 1 ปี 10 ปี และ100 ปีที่เกิดขึ้นทับซ้อนกันใช่ไหมครับ จะไม่เหมือนการแต่งคราบทั้งองค์พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะแต่งผิว 1 ชั้น หรือ 2 ชั้นมาก็ตาม ความแตกต่างระหว่างผิว 2 ประเภทนี้ก็คือความหลากหลายและการสะสมตัวครับ เช็คความหลากหลายเปรียบเทียบในจุดหลักๆ แต่ละจุด และหาความหลากหลายที่เกิดขึ้นในจุดเล็กๆ เห็นความเข้มอ่อนสูงต่ำและหนาบาง ทั้งหมดต้องไล่ระดับกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ บนพื้นที่จุดเล็กๆ ก็จะเห็นว่ามีสีเข้มอ่อนไล่ระดับอยู่ร่วมกัน ผิวเกิดขึ้นมีสูงต่ำไล่ๆกัน ผิวเก่าแห้ง ผิวเกิดใหม่ฉ่ำกว่า บนสันมีความเหี่ยวกร่อนในร่องหรือตามรอยกระเทาะมีการสะสมตัว มวลสารไม่ดูลอยไปทั้งหมดนะครับ มีผิวคลุม ระวังความเรียบตึงลื่นมือ ดูแบนๆไม่มีมิติครับ ถ้าจะหาพระแท้จากพระเกจิอาจารย์ ที่เพื่อนๆศรัทธา หาพระเครื่องที่มีมวลสาร มีจิต มีวิชาดีๆ ไว้คุ้มครองตัวจริงๆ 4 มีนาเชื่อว่าดูการสร้างที่เป็นไปตามยุค และดูธรรมชาติตามอายุที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงดีกว่าครับ คนหาพระกับคนหาเงิน บางทีอาจจะใช้หลักคิดหรือลอจิกไม่เหมือนกันครับ คลิปนี้เราเช็คพระเนื้อผงแช่น้ำมนต์อายุ100 กว่าปีกัน คลิปถัดไปเราจะมาเช็คพระเนื้อผงอีกหนึ่งองค์ ไม่ได้แช่น้ำมนต์แต่ผ่านอายุมาประมาณ 160 ถึง 170 ปีกันนะครับ องค์นี้ธรรมชาติสวยมากๆ บอกเลยครับ กดติดตามช่อง 4 มีนาไว้จะได้ไม่พลาดครับ ฝากคลินิกพระเครื่องวันพุธให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กันมาตลอด ขอบคุณมากๆครับ พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ